ช่วงนี้นะคะอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูที่คลายร้อนทานแล้วชื่นใจนะคะ ผึ้งเลยเอาวิธีการทำลอดช่องฟักทองกะทิมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะสอนวิธีการทำเส้นลอดช่องฟักทอง แล้วก็สอนทำน้ำกะทิให้ด้วย เรามาทำตัวลอดช่องกันก่อนใส่แป้งข้าวเจ้าตามด้วยแป้งมัน แล้วก็เนื้อฟักทองนึ่งสุกนะคะ เราจะนวดแป้งกับเนื้อฟักทองให้เข้ากันดีก่อน จากนั้นให้เติมน้ำค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เติมน้ำปูนใสลงไปค่ะ คนอีกรอบหนึ่ง จากนั้นนำไปกรองหนึ่งรอบ แล้วก็นำไปตั้งไฟทำการกวนใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะกวนจนตัวแป้งมีความข้นหนืดแต่ไม่ต้องให้ข้นมาก เนื้อเนียนแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วก็ให้ปิดไฟ จากนั้นให้ตักใส่ตัวบีบลอดช่องนะคะ เดี๋ยวเรานำไปบีบกัน แนะนำนะคะน้ำที่ใช้รองตัวแป้งนะคะ ให้เป็นน้ำที่เย็นจัดมีน้ำแข็งยิ่งดี จะทำให้เส้นเหนียวนุ่ม ตัวเส้นลอดช่องฟักทองของเราก็เสร็จแล้วสีสวยมากเลยค่ะ เรามาทำตัวน้ำกะทิใส่น้ำตาลมะพร้าวใส่เกลือ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟ พอมันเดือดแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆคนอีกรอบหนึ่ง จากนั้นมันจะเดือดเป็นฟองเล็กๆแบบนี้ให้เติมตัวน้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ต้มต่ออีกสัก 5 นาที น้ำกะทิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ใส่ตัวลอดช่องลงไปตามด้วยแตงไทย แล้วก็ใส่เนื้อขนุนลงไปด้วย ใส่ตามที่เราชอบได้เลย จากนั้นให้เอาตัวน้ำกะทิราดลงไปได้เลย แล้วก็ใส่ตัวน้ำแข็งลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ มีความหอมของตัวแตงไทยมากๆ ตัวเส้นลอดช่องนะคะ จะมีสีเหลืองของตัวฟักทองเนื้อเหนียวนุ่ม ทานคู่กับแตงไทยแล้วก็ขนุนเข้ากันมากๆ ยิ่งได้ใส่น้ำแข็งนะคะ เวลาทานแล้วชื่นใจมากๆ ถ้วยเดียวไม่พอนะคะ ต้องเบิ้ล2ถ้วย ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะ